ที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งหลังศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังใหม่ นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์คณะแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และส่วนราชการร่วมส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนสองรายที่เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งกลับบ้านในวันนี้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบดอกไม้เพื่อให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทหารประจำอยู่ณโรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งที่เสียสละและอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยในการเฝ้าระวังดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีจนทุกคนมีร่างกายมีขวัญกำลังใจที่ดีหายป่วยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยและมอบช่อดอกไม้และกระเช้าห่วงใยแก่ผู้ป่วยในการกลับเข้าสู่ชุมชนด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายวิรัตพิมพนิษฐ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ นายสมเจตเต็งมงคลนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ นายยุทธนาเกียรติดำเนินงาม นายกสมาคมนักข่าวกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด่านหน้า ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สองรวมพลังฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติบรรยากาศการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้าเต็มไปด้วยความคึกคัก
ครั้งที่สองนะครับ เข็มที่สองและวัคซีนเนี่ย ก็ก็
แล้วนะครับเราจะขอใช้เวลาตรงนี้ห้านาทีในการทำข่าว
ตรวจวัดความดันหรือว่าตรวจประวัติ
และฟังเพลงเพราะๆนะครับ
ก็ปกติก็ฉีดได้ปกติ
จากทางอาจารย์นักดนตรีนะครับเพื่อที่จะทำข่าวและทุกท่าน
นะครับฉีดแล้วก็ตอนนี้ พัก ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย
ในช่วงพักนี้ก็จะสังเกตอาการถึงตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไร
ทำใจให้สบาย สำหรับช่วงนี้ผมขอขอกล่าวคำว่า
ดูเหมือนจะคึกคักดีนะ
สวัสดีครับ
นี่เหมือนเหมือนอย่างเอ่อป๊อปอายที่ไปเปิดกระป๋องผักโขมกินอ่ะมันแบบคึกคักมากเลยนะครับ
ค่ะท่านอยากให้ท่านสร้างความมั่นใจกับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนค่ะว่าปลอดภัยค่ะท่านคะ
อ๋อฮะวัคซีนเอ่อไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะจะเป็นชิโนแวคหรือจะเป็นแอสตราเซเนกาเนี่ย ก็เอ่อปลอดภัยแน่นอนที่ผมผมอะตัวเองอะรับประกันไม่ได้แต่ว่า ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขทั้งกระทรวงเนี่ยรับประกันนะครับผู้เชี่ยวชาญเขารับประกันว่าปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันนะครับถ้าเราฉีดเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเกิดภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่ประชาชนของเราก็ปลอดภัยก็แนะนำให้เราไป ลงทะเบียนเพื่อที่จะฉีดวัคซีนกันนะครับโรงพยาบาลสนามเนี่ย ส่งผู้ป่วยรายสุดท้ายสองรายกลับบ้านเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะปิดเลยนะ เขาเรียกว่าปิดชั่วคราวเพราะว่าหมดผู้ป่วยของเราแม้แต่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เองเนี่ยจำนวนผู้ป่วยที่หายเนี่ยเป็นส่วนใหญ่และเหลือผู้ป่วยซึ่งยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องรักษาโรคอยู่สิบกว่ารายเท่านั้นเองนะครับแล้วยังเรายังมี โรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลหออยู่ที่คลองชัยด้วยอีกที่หนึ่ง ก็ตอนนี้ก็จะมีหลักๆก็คือโรงพยาบาลกาฬสินธุ์กับที่คลองชัยนะครับส่วนเรื่องโรงโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่ต้องกังวล เราถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ขึ้นมาสมมุติว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น เราพร้อมที่จะเปิดเปิดได้ทันทีเลยโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะครับแล้วก็ในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองซึ่งใช้อาคารของศาลากลางหลังเก่าชั้นล่างเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็จะพร้อมที่จะรองรับบริการพี่น้องประชาชน